สวัสดีครับ ว่านหางจระเข้คือพืชสารพัดประโยชน์ที่หลายคนบอกว่าช่วยดูแลผิวพรรณได้ดี ตามมาดูกันว่าว่านหางจระเข้จะมีสรรพคุณต่อผิวหน้าและช่วยในเรื่องอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นผมขอแนะนำให้คุณรู้วิธีเลือกว่านหางจระเข้ก่อนนะครับ ว่าควรเลือกยังไงและจะเก็บรักษาแบบไหนถึงจะดีที่สุด ไปดูกันเลยนะครับหนึ่งก็คือเลือกใบว่านหางจระเข้ที่ค่อนข้างใหญ่และอ้วนสองให้คุณตัดว่านหางจระเข้มาหนึ่งใบสามารถตัดได้ตั้งแต่โคนเลยนะครับสามก็คือให้ใช้มีดคมๆเฉือนหนามข้างใบออกสี่คือให้ผ่าครึ่งตามแนวยาว และข้อห้าก็คือหงายด้านเจลขึ้นใช้ช้อนขูดเจลออกมาใส่ถ้วยหรือภาชนะที่เตรียมไว้สามารถเก็บรักษาได้ในตู้เย็นนะครับและเมื่อคุณรู้วิธีเลือกและเก็บรักษาว่านหางจระเข้แล้วมาดูต่อกันเลยนะครับว่าว่านหางจระเข้มีสรรพคุณต่อผิวหน้ายังไงบ้าง หนึ่ง ปลอบประโลมผิวไม่แดด ว่านหางจระเข้มีฤทธิ์เย็นและต้านการอักเสบนอกจากนี้ยังมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและแร่ธาตุที่ช่วยเร่งกระบวนการบำบัดทำให้ผิวที่แดงและไม่แดดกลับมาสู่สภาพปกติได้อย่างรวดเร็วนะครับ สองก็คือเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณ ว่านหางจระเข้เป็นที่รู้จักว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์จากธรรมชาติมีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นและซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วอีกทั้งยังมีเนื้อเบาบางช่วยสมานผิวที่แห้งลอกและสามารถใช้ได้กับผิวมันและผิวที่เป็นสิวง่ายได้อีกด้วยนะครับ สามก็คือช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองนอกจากจะช่วยปลอบประโลมผิวจากแสงแดดและความร้อนแล้วฤทธิ์เย็นของว่านหางจระเข้ยังช่วยบรรเทาผิวที่ระคายเคืองจากการแพ้ผื่นการติดเชื้ออาการแดงและอาการคันได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อราช่วยลดปัญหาผิวอักเสบดังนั้นสำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้อย่างหายห่วงเลยนะครับสี่ก็คือช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยด้วยคุณสมบัติที่อุดมไปด้วยวิตามินอีทั้งยังมีแร่ธาตุต่างๆจึงช่วยคงความชุ่มชื้นและคืนความกระจ่างใสให้ผิวของคุณทำให้ริ้วรอยเล็กๆที่มองเห็นได้แลดูจางลงและยังสามารถช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ ห้าก็คือช่วยรักษาสิวและลดเลือนรอยสิวว่านหางจระเข้สามารถช่วยป้องกันการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวช่วยเร่งให้สิวหายเร็วขึ้นโดยสามารถแต้มลงบนสิวได้เลยไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังช่วยขจัดรอยแผลเป็นจากสิวได้อีกด้วยนะครับ หกก็คือช่วยลดเลือนรอยคล้ำรอบดวงตาเนื่องจากว่าว่านหางจระเข้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินอีที่ช่วยทำให้รอยคล้ำรอบดวงตาดูจางลงอีกทั้งความเย็นของว่านหางจระเข้จะช่วยลดอาการบวมของถุงใต้ตาได้อีกด้วยแค่ทารอบดวงตาก่อนนอนแค่นี้ก็ช่วยได้แล้วนะครับ เจ็ดก็คือจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เพียงผสมว่านหางจระเข้เข้ากับสครับที่คุณใช้เป็นประจำ แล้วขัดเบาๆทั่วใบหน้า จะช่วยให้ผิวหน้าดูกระจ่างใส นอกจากนี้ว่านหางจระเข้จะช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำมันตามธรรมชาติของผิว และช่วยกักเก็บพร้อมกับเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณ จึงทำให้ผิวเปล่งปลั่งและดูน่าสัมผัสยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับ และเมื่อคุณได้เห็นสรรพคุณที่หลากหลายของว่านหางจระเข้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแห่งความสวยในครั้งต่อไป ผมขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีแต่รอยยิ้มนะครับ สวัสดีครับ